สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนเส้นและก็ระบายสีในรูปเครื่องตวงนะคะที่แสดงปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า116นะคะข้อ3เขียนเส้นและระบายสีรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะ ข้อ1นะคะเขาบอกว่า น้ำเต็มเหยือก เหยือกนี้มีความจุ3ลิตร500มิลลิลิตรนะคะ เราก็จะระบายสีนะคะ1ลิตร2ลิตร3ลิตรแล้วก็อีก500มิลลิลิตรก็จะได้ดังภาพนะคะไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ2เลยค่ะเขาบอกว่าน้ำในเหยือกมีปริมาตร1ลิตร750มิลลิลิตรนะคะ เราก็จะระบายสี1ลิตร ต่อไป750มิลลิลิตรเราก็จะระบาย500กับอีก250ก็จะได้1ลิตร750มิลลิลิตรเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการระบายสีในรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะไม่ยากใช่ไหมคะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ